สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ทุกคนคงรู้จักกับต้นทับทิมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทับทิม ผลไม้เนื้อสีแดงสดใส มองดูคล้ายอัญมณี สมกับที่มีผู้ยกย่องทับทิมว่าเป็นอัญมณีแห่งผลไม้ นอกจากความงดงามแล้ว รสชาติของทับทิมก็ยังอร่อยไม่แพ้ผลไม้ชนิดอื่น น้ำคั้นจากผลทับทิม ดื่มแล้วสดชื่น แก้กระหาย ต้นทับทิมเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก อายุยาวนานบางต้นมากถึง 100 ปี ทับทิมชอบอากาศหนาวเย็นค่ะ ชอบพื้นที่สูง สามารถขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดพันธุ์ สำหรับเรื่องความเชื่อต่างๆ เกี่ยวกับต้นทับทิมนั้น เชื่อกันว่า ใบทับทิมเป็นใบไม้มงคล ใช้ในการประกอบพิธีประพรมน้ำมนต์เพื่อคุ้มกันภัย ตามความเชื่อของชาวจีน นิยมใช้ผลไม้ทับทิมไหว้เจ้าและบรรพบุรุษ คนจีนเชื่อว่าทับทิมมีเมล็ดมาก สื่อความหมายถึงการมีลูกหลานมากมายไว้คอยสืบสกุล และหมายถึงความเจริญก้าวหน้าด้วยค่ะ และเนื่องจากทับทิมเป็นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติด้านสมุนไพรที่เด่นมากชนิดหนึ่ง สามารถใช้ส่วนต่างๆ มาทำเป็นยารักษาโรคได้หลายชนิด ทับทิมจึงเป็นผลไม้ที่รู้จักกันดีในกลุ่มของคนหลายกลุ่มมาตั้งแต่โบราณค่ะ จึงไม่แปลกที่จะมีตำนานหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆ เกี่ยวกับผลไม้ชนิดนี้ ไปดูกันค่ะว่าแต่ละประเทศจะมีตำนานเกี่ยวกับต้นทับทิมอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากประเทศจีนนะคะ ชาวจีนถือว่าต้นทับทิมเป็นไม้มงคล เป็นผลไม้จากสวรรค์ และเนื่องจากผลทับทิมที่มีเมล็ดมาก ชาวจีนจึงยกให้ทับทิมเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความมีลูกหลานมากมาย จึงนิยมให้ผลทับทิมเป็นของขวัญแก่บ่าวสาวในงานพิธีแต่งงาน เพื่อสื่อถึงการให้มีลูกมากๆ เอาไว้สืบสกุล และในพิธีแต่งงานก็นิยมปักยอดทับทิมไว้ที่ผมเจ้าสาวด้วย และปักยอดทับทิมไว้ตามสิ่งของเซ่นไหว้ต่างๆ ชาวจีนยังเชื่ออีกว่า ใบหรือกิ่งทับทิมมีอำนาจไล่ภูตผีปีศาจได้ จึงนิยมปลูกทับทิมไว้ในบริเวณบ้าน และใช้ใบทับทิมแช่น้ำล้างหน้า ล้างมือ หลังกลับจากงานศพ เพื่อไม่ให้ปีศาจหรือว่าวิญญาณร้ายติดตามกลับมาด้วย ต่อมาเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าผลทับทิมเป็นเสมือนเจ้าแม่ที่คอยปกปักรักษาเด็กๆให้ปลอดภัย และเชื่อว่าเมื่อเด็กๆได้กินผลไม้ทับทิมแล้วจะปลอดภัยจากภูตผีปีศาจทั้งปวง ดังนั้นผลไม้ชนิดนี้จึงเป็นที่นิยมในญี่ปุ่นด้วยเช่นกันค่ะ ต่อมาคือชาวกรีก ชาวกรีกมีความเชื่อว่าต้นทับทิมเกิดจากโลหิตของไดโอนิซุส ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งเทพเจ้าทั้งปวง และเทวีนานาซึ่งเป็นพรหมจารี แต่ตั้งครรภ์ขึ้นโดยการสอดใส่ผลไม้ทับทิม และให้กำเนิดเทพเจ้าแอตติส ดังนั้นผู้ที่เคารพนับถือเทพแอตติสจึงไม่กินผลไม้ทับทิม ชาวยิวในสมัยพระเจ้าโซโลมอนก็ถือว่าทับทิมเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ ดังปรากฏอยู่บนยอดเสาของวิหารกษัตริย์โซโลมอน ส่วนชาวฮินดูในอินเดียเชื่อว่าพระพิฆเนศทรงโปรดทับทิมมาก ผู้ที่เคารพบูชาพระพิฆเนศจึงนิยมนำผลไม้ทับทิมไปถวาย นอกจากนี้ยังใช้ดอกทับทิมบวงสรวงบูชาพระอาทิตย์ พระนารายณ์และเทวีลักษมีอีกด้วย จากหลากหลายตำนานและความเชื่อเหล่านี้ ถ้าลองพิจารณาดีๆ จะพบว่าทุกตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับทับทิม มักจะสื่อถึงความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความรื่นรมย์และน่ายินดี เพราะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรก็ตาม หากมีการออกดอกออกผลแล้ว ย่อมหมายถึงพื้นที่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์ จึงไม่แปลกที่คนจีนมักจะให้ทับทิมเป็นของขวัญในงานมงคลต่างๆ ค่ะ ในปัจจุบันก็มีคนไทยหลายคนนะคะ ที่นำความเชื่อเกี่ยวกับการไล่ผีด้วยกิ่งทับทิมมาใช้ เพื่อช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหลังจากกลับจากงานศพ โดยใช้กิ่งทับทิมจุ่มน้ำสะอาด แล้วสะบัดออกจากตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนที่จะเข้าบ้าน บางคนก็พกใบทับทิมไปร่วมงานศพด้วย ซึ่งเชื่อว่าวิธีนี้จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีจากงานอวมงคลไม่ให้ติดตัวติดตา และแก้ดวงให้แก่คนที่ไปร่วมงาน เพราะดวงของบางท่านตามโหราศาสตร์จีน จะสัมพันธ์กับคนตาย หรือเกิดปีชง ดวงไม่ดี แต่จำเป็นต้องไปร่วมงานศพ ก็ควรพกกิ่งทับทิมไปด้วยค่ะ ฟังดูแล้วก็น่าปลูกไม่น้อยเลยนะคะสำหรับต้นทับทิม เพราะนอกจากจะเป็นสุดยอดอัญมณีแห่งผลไม้ที่มากคุณประโยชน์แล้ว ยังเป็นไม้มงคลที่ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ไกลจากตัวเรา แถมยังช่วยให้มีความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง ตามความเชื่อจากสมัยโบราณอีกด้วยค่ะ หากจะปลูกให้เป็นมงคลก็ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของตัวบ้านนะคะ จบคลิปแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ